สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Linaxtulip นะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิว skin ทองของหมอนั่นเองนะคะ ก็คือที่ชื่อว่าคนจ่ายยานะคะ จะบอกเลยนะคะว่า skin นี้เนี่ยเราใช้แบบเวลานานมากๆเพื่อที่จะทำใจนะคะเพราะว่าทุกคนเห็นเกลือเราไหมคือมันเยอะมากๆ และเราจะมาซื้อแบบพวก skin ทองบวกเครื่องประดับทองคือมันต้องใช้เงินเยอะมากๆเหมือนกันค่ะ คือแล้วเราคือเก็บอันเนี้ยมาประมาณ 2 ปีนะคะ แล้วก็เลยแบบไม่ค่อยได้ใช้อะค่ะ ก็เลยทำใจนานมากๆเลย เพราะว่ามันจะลดไปเยอะมาก อันนี้เนี่ยเราทำใจนะคะ ก่อนที่จะซื้อประมาณ 3-4 วันนะคะ คือแบบพอจะกดซื้อแล้วคือก็แบบ ไม่กดซื้ออะเข้าใจไหมทุกคน แต่ว่าวันนี้นะคะ เราจะมาซื้อกัน บอกเลยนะคะ คลิปนี้ถ่ายวันเสาร์เนาะ ก็เลยแบบ ต้องปั่นงานนิดนึงนะคะ อันนี้คือทำใจอยู่นะทุกคน อันนี้คือทำใจยังไม่เสร็จนะคะทำใจเนี่ยจะกดแล้ว แต่ว่าก็แบบ โอเค 1 2 3โอ้ยเสียดายอ่ะ มันยังเสียดายอยู่เลยทุกคน เพราะว่าแบบโอ้มันเสียดายเกลือ ต่อไปเราจะไปซื้อประดับทองนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเรามีละครสั้นเล็กๆน้อยๆมาให้ดูด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ อ๋อสวัสดีค่ะ ดิฉันขอยาเพิ่มความเร็วได้ไหมคะ เราไม่มีนะคะ งั้นเป็นยาเพิ่มความสนใจก็ได้ค่ะ นี่คุณที่นี่เป็นที่เต้นรำดอกบัวนะ ถ้าไม่ได้มาดูอ่ะก็ไปเลย เอ้า เธอเป็นคนจ่ายยาไม่ใช่เหรอ สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการด้วยนะคะ จะบอกเลยนะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ทรมานที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าเล่นหลายรอบมากนะคะ แล้วก็ตายหลายรอบมากเลยค่ะ แบบนี้ แต่ยังไงนะคะก็ต้องมีคลิปที่ดีให้ได้นะคะ เพราะว่าต้องลงคลิปพรุ่งนี้แล้วเนาะ เพราะเราทำใจซื้อ skin นานมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับการดูคลิปนี้นะคะ งั้นเราไปดูกันเลย โหลดเข้า map เป็นที่เรียบร้อยนะคะ กับ map ความทรงจำของลีโอนั่นเอง จะบอกเลยนะคะว่า skin นี้เนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ ชอบตรงแบบออร่าที่เป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะแบบวงกลมตรงใกล้ๆหัวนะคะ แล้วก็ชอบกระโปรงด้วยเนาะมันแบบเหมือนแบบสวยนะคะ แล้วก็มีนกบินอยู่รอบๆด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นนกหรือเปล่าเนาะ แต่ว่าน่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีสมุนไพรด้วยนะคะ จะบอกนะคะว่าเครื่องประดับนี้เนี่ยมากับ emote ด้วยเนาะ ก็มันเป็น emote ที่สวยมากๆเลยนะคะ ถ้ามีเวลาเนี่ยเดี๋ยวจะกดให้ดูแล้วกันเนาะ แต่ว่าทุกคนน่าจะเห็น emote ไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันเนาะ โอเคค่ะ เหมือนตอนนี้เนี่ยเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยโดนตีไปแล้วนะคะ1แผลนะคะทุกคน ขอให้เชียร์ลีดเดอร์จุกได้ถึง1เครื่องอ๋ออ้าว ไม่ทันแล้ว โอเคค่ะทุกคนไม่เป็นไรนะคะงั้นเราปั่นไปก่อนเลยเนาะให้เสร็จประมาณ1เครื่องนะคะแล้วเดี๋ยวน่าจะมีคนกำลังไปช่วยเนาะ เหมือนเห็นแบบว่าน่าจะมีออร่าคนอยู่ช่วยตรงนั้นนะคะเดี๋ยว นี่ ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นใครเนาะแต่ว่าหวังว่าเขาจะช่วยสำเร็จแล้วกันนะคะ อ๋อตอนนี้เหมือนน่าจะบาร์เทนเดอร์ปั่นอยู่ใกล้ๆเรานะคะแล้วก็นักบวชหญิงกำลังจะไปช่วยเนาะโอเคค่ะเหมือนขอให้นักบวชหญิงช่วยสำเร็จด้วยนะคะตอนนี้เนี่ยเราปั่นใกล้เสร็จแล้วเนาะก็เลยเดี๋ยวเราจะไปรอซับแล้วกันนะคะ เหมือนตอนนี้เนี่ยนักบวชหญิงเนี่ยค่ะกำลังจะเข้าไปช่วยเนาะแล้วก็ เชียร์ลีดเดอร์โอเคอ้าว โอเคค่ะไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราไปช่วยแล้วกันเนาะเชียร์ลีดเดอร์เลยเสร็จแล้วนะคะแต่ว่าเหมือนเกชาเนี่ยจะลาก นักบวชหญิงไปอุ้มตีหรอจริงปะเนี่ยเอ้าไม่อุ้มตีโอเคเลยค่ะงั้นเดี๋ยวเราหลอกให้เกชาลงมาก่อนนะคะแล้วก็ โอเคโอเคโอเคเลยค่ะช่วยก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปฮิวบาร์เทนเดอร์เนาะ หมายถึงนักบวชหญิง <laughs> โอเคค่ะใกล้ลุกแล้วเนาะโอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอเคโอเคค่ะสวยเลยสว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 ยโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปซับเชียร์ลีดเดอร์ต่อแล้วกันนะคะเพราะว่านาง phase สุดท้ายแล้วเนาะโอเคมันล้มกลางไม้นะคะเราสามารถไปพับไม้ได้เนาะ โอเคเลยค่ะไปค่ะพับเลยสวยสวยสวยมาค่ะเดี๋ยวเราบล็อกเชียร์ลีดเดอร์แล้วกันนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราบอกให้เพื่อนตั้งใจถอดรหัสไปก่อนเนาะเครื่องจะได้เดินนะคะ เชียร์ลีดเดอร์โอเคโอเคโอเค โอเคสวยบาร์เทนเดอร์มารับแทนค่ะดีมากๆเลยเนาะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นมือ เป็นงานเป็น <laughs> มืออะไรเนี่ยโอเคค่ะเราบล็อกเชียร์ลีดเดอร์ไปเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวขอพักฮิวแป๊บหนึ่งเนาะ ตอนดูเอฟเฟกต์เนี่ยสวยมากๆเลยค่ะคือแบบมันเป็นแบบเหมือนเราเสกอะไรอะเสกทั้งคลอง <laughs> เสกทั้งอะไรอะแอ่งน้ำหรอแอ่งน้ำใหญ่ๆอะ ไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรทุกคนแล้วก็มีดอกบัวแบบสมุนไพรเต็มไปหมดเลยนะคะเราว่ามันสวยมากๆเลยเนาะงั้นเดี๋ยวเราฮิวติ่งให้เสร็จก่อนแล้วกันนะคะ เหมือนว่าเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยจะโดนนั่งแล้วนะคะนั่นก็คือ phase สุดท้ายแล้วเนาะ โอเคค่ะคือจะบอกนะคะว่าตานี้เนี่ยไม่ใช่ตาที่ดีที่สุดนะคะเพราะว่าเราไม่มีเวลาอัดแล้วจริงๆนะคะแค่นี้ก็เล่นไปหลายตาแล้วเนาะ เหมือนเกชาอยู่แถวๆนี้นะคะเรามายืน standby ที่ไม้ก่อนเนาะโอเคค่ะเกชาไปตรงนู้นแล้วนะคะเราก็มาปั่นกันเลย ว้าโอเคค่ะตอนนี้เหมือน หัวใจเต้นอีกรอบนะคะแล้วก็หายไปอีกแล้วนะโอเค ตอนนี้เหมือนนักบวชหญิงจุกอยู่หรือเปล่าคะเห็นน้องเดินอยู่ หมอ นั่นเรา น่าจะไม่ได้มานะคะ เพราะว่าหัวใจ มันไม่ได้แรงมากค่ะนั่นไงบาร์เทนเดอร์จุกอยู่นะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราปั่นกันเลย บาร์เทนเดอร์ล้มแล้วนะคะ เหมือนนักบวชหญิงกำลังมาหาเราเนาะ งั้นเดี๋ยวเราฮิวนักบวชหญิงแล้วให้นักบวชหญิงไปช่วยแล้วกันนะคะ อุ้ยสวยงามเลยนะ โอเคค่ะ ไปค่ะ นี่ทุกคนมันสวยมาก อลังการสุดๆเลยนะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราให้นักบวชหญิงเอาเหลือติ่ง <laughs> โอ้ย โอเค เดี๋ยวให้นักบวชหญิงไปช่วยนะคะ หวังว่านักบวชหญิงจะไม่ล้มเนาะ แต่ว่าน่าจะไม่ล้มแหละ อันแรกน่าจะไม่ได้ตั้งใจนะคะ โอเคเลย เราปั่นเครื่องนี้ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ถ้าปั่นเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราไปปั่นเครื่องอื่นกัน โอเคค่ะ โอเคนะ โอเค เกชาตีเก้าอี้สวยเลยค่ะ หวังว่านักบวชหญิงจะบล็อกนะคะ โอ เคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปปั่นเครื่องนู้นกันต่อเลยเนาะ แต่ว่าเหมือนบาร์เทนเดอร์ เดี๋ยวเราน่าจะไปช่วยบาร์เทนเดอร์ได้นะคะ ถ้าน้อง phase 2อยู่เนาะ น่าจะ phase 2แหละ งั้นเดี๋ยวเราไปใกล้ๆดูนะคะ แล้วว่ามัน phase 2จริงหรือเปล่า ถ้า phase 2เดี๋ยวเราช่วยเลย โอเคเลยค่ะ phase 2ไปกันทุกคน อุ้ย ถ้าเกชาอยู่ข้างบนแบบนี้นะคะ ให้หลอกไว้นะ อย่าเพิ่งเข้าไปนะคะ ไม่งั้นจะโดนตีเนาะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราบล็อกเลยนะคะ เพราะว่าน้อง phase สุดท้ายแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือแค่เครื่องสุดท้ายนะ ไม่ อุ้ยสวยงาม อุ้ยอันนั้นน่ารัก อันนั้นดีมากทุกคน คือแบบ เก่งมาก โอเคค่ะ เราเข้าไม้มาแล้วเนาะ ที่จริงน่าจะฮิวบาร์เทนเดอร์ทุกคน เราพลาดไปนิดนึง โอเค หนีไปเลย หนีไปเลย โอเค เดี๋ยวเราล้มนะคะ หวังมันจะฮิวเรานะ เอามันไม่ฮิว ไม่เป็นไร เราเอาฮิวไวมานะคะ ก็อันนี้คือฮิวไวมากๆเลยนะ แบบแค่นี้ก็ไม่ถึง10วิ50%แล้วนะคะ หวังว่าบาร์เทนเดอร์น้องจะจุกได้นะ โอเค โอ้ ไม่เป็นไรค่ะทุกคน เราเล่นไม่ดีเอง โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปปั่นเครื่องนู้นก่อนแล้วกันนะคะ ก็ ขอส่งขอโทษไปนะคะ เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจ เหมือนว่ามันจะมาแถวๆนี้นะคะ เดี๋ยวเราฮิวแป๊บหนึ่งเนาะ โอเคค่ะ พอดีเอฟเฟกต์มันใหญ่มากก็เลยแบบกลัวเกชาเห็นนะทุกคน งั้นเราไปปั่นเลยดีกว่าไหม แต่ว่าตรงนี้ไม่มีไม้เหลือแล้วอะถ้ามันมาคือตายสถานเดียว เหมือนว่ามันไม่เห็นหรอกมั้งทุกคน โอเคงั้นเราปั่นกันต่อนะคะอันนี้เนี่ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โห อันนี้คือพุ่งผีเสื้อมาใช่ไหม ตาย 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 กระโดดไม้จะโดน terror ไหมเนี่ย โอเคไม่โดน โอเคค่ะไม่เป็นไรนะคะ หวังว่านักบอลหญิงจะปั่นอยู่เนาะ เกชาสวยค่ะ เมื่อกี้หลบพุ่งได้สวยเลยนะ อันนี้เหมือนว่าถ้าสมมติเราโดดไม้เนี่ยเดิน terror ชัวร์ๆเลยนะคะ โอเคค่ะ เอ้ย โดน อุ๊ย เราใช้ไฟดิวไปแล้วนะคะ โอเค ถ้าเมื่อกี้โดดไม้เนี่ย มีสิทธิ์ terror นะคะ เรามาพักฮิวตรงนี้ดีกว่านะคะทุกคน เพราะว่าเป็นที่เดียวที่เราสามารถฮิวได้นะคะ แต่ว่ามันมาแล้วค่ะทุกคน โอ้โห อย่านะ กระโดดไปก่อนเลยนะคะ เหมือนว่ามันตีติดนะคะ งั้นเราฮิวติ่งไปก่อนเลยนะ โอเคค่ะ โอ้ย โดนไปอีกหนึ่ง ไม่เป็นไร โอ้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  อ๋อ มันเปลี่ยนเป้าหมายแล้วเหรอ หรือเปล่า หรือว่ามันหลงเรา ตาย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  หวังว่ามันจะไม่เห็นรอยเท้าทุกคน เรามาแอบตรงนี้กันก่อน จะตายไหมอะ โอ้โห พัง พัง ขอโทษทุกคนที่เล่นแบบนี้นะคะ คือเราคิดว่ามันจะไม่เห็น ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษจริงๆ ขอโทษจากใจเลยนะคะ แต่ว่าหวังว่านักบวชหญิงจะออกได้นะคะ อย่างน้อยก็รอดหนึ่งเนาะ โอเคเลย ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ที่เล่นแบบเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ <sighs> โอเค งั้นนักบวชหญิงเชิญออกไปเลยค่ะ โอเคเลยค่ะ โอ้ย อย่างน้อยนะคะ เราก็สามารถใช้คลิปนี้ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นเนาะ โอเคค่ะ
Game over.
ลาก่อน ก็จบกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลงอีกแน่นอนนะคะ เพราะว่าตานี้เนี่ยมันไม่ใช่ตาที่ดีเลยนะคะ ถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย